สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มาแวะทีมงานของนายกสักหน่อย อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับคุยกับแกเมื่อกี้ยังมีอีก2ที่นะครับ อันนี้ก็แกย้ายมาตักจากด้านบนนะครับที่ผมถ่ายคลิปก่อนแกตักอยู่ด้านล่างตรงนู้นนะครับ แหมนี่ก็หินเหมือนกันนะครับแหม ภูเขาลูกนี้เหมือนกันหมดเลยของเวิร์นคานะครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยน รถนะครับตอนเช้าแกบอก เมื่อก่อนแกตักกับซูมิโตโม่นะครับรุ่น5เดี๋ยวว่าบุงกีมันแหกนะครับโอ้โหแตกหักนะครับเล่นกับหินนะครับดู ก็เลยต้องเปลี่ยนรถนะครับ จริงๆแกบอกว่า น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนนะพอแกถ่ายรูปบุ้งกีให้ช่างแกนะครับช่างบอกว่าต้องเอารถกลับครับ แต่เดี๋ยวว่ามันทำหน้างานไม่ได้มันเยอะเหมือนกันครับอุปกรณ์ใช้ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็เลยต้องเปลี่ยนแขน เอา คันเบอร์3มานะครับแคทเอาแคทมาเลยนะครับทีนี้ นี่ก็บุ้งกีก็เพิ่งทำมาใหม่เหมือนกัน ดูนะแหมผมดูงานแล้วเมื่อกี้โอ้สุดยอดครับช่างต้องยอมรับจริงๆครับ ในการเชื่อมการวางทรงวางอะไรก็โอเคครับสุดยอดเลย นี่ก็สายพานครับ โอ้ รถมีโยกเลยนะแหม่ ต้อง ตั้งทรงใหม่ โอ้ โหฟุ้งเลยนะคุณ พอดีว่าอากาศร้อนพอดีเลยช่วงนี้หลังฝนตก ก็จะเริ่มเข้าฤดูแล้งแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ดูนะครับแม่ฟุ้งเลย อันนี้ก็ต้องอยู่ ใต้ลมหน่อยนะครับแม่ โอ้โห นี่ก็วิ่งอยู่2คันนะครับแหมพอดีว่ารถต้อง แบ่งกันวิ่งนะครับ10 ล้อ พอดีว่าแกวิ่งงานของเทพาอยู่งานหนึ่งครับถมที่เหมือนกันประมาณก็ เกือบแกบอกว่าเกือบ จะเอา 7,000 เที่ยวนะครับ แกส่งคันนี้ครับเมื่อก่อนไปอยู่เทพาก็ต้องเปลี่ยนรถครับ เอารถอื่นไปน่าจะเป็นเบอร์4หรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็เอาโคมัตสุไป นี่ก็มาเปลี่ยนมุมครับฝั่งนู้นฝุ่นนะครับแม่ นี่ก็วิ่ง2คันครับ2 4ทั้ง2คันเลยนะครับ ตรงนี้ก็วิ่งไม่ไกลนะครับก็ประมาณ 3-4 ฮะ4 กิโล ไปกลับก็เกือบ8นะประมาณนั้นครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเจอหินเจอหินครับ แม่ โอ้ด้านล่างบุหมดเลย โอ้ กว่าจะได้แต่ละเที่ยวครับแหม เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอ้ดูครับสวยเลยครับด้านหลัง โอ้ ดูครับ ออกหินเลยนะครับหินล้วนเลย โอ้ ไม่มีดินด้านไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะออกหินครับ ดูนะครับ ที่เล็กๆมันแตกนะครับเวลา แมคโครแกขุดนะครับ โอ้ ไม่มีกลมเลยนะครับ ดูนะ เหมือนกันเป๊ะๆเลยของ วนคาก็จะออกมาสไตล์นี้เหมือนกัน โอ้ แม่บุญกีต้องแข็งขนาดไหนนะครับแม่ ถึงจะสู้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว คันนี้จะออกไปครับเดี๋ยวผมขอจบด้วยคันนู้นนะครับพอดีเลย2คัน ข้างบนก็ยังเอาได้อีกนะครับ มาชมอีก สักนิดนึงครับเมื่อกี้แกพัก ทานข้าวนะครับเมื่อกี้ นี่ก็เริ่ม ดักแล้วนะครับ โอ้เอาครับเจอหิน โอ้โคตรโหดโคตรโหดเลย แหม โอ้ โอ้ยไอ้ยา โอ้ออก โอ้ฟังเสียงฟังเสียงครับ แหม โอ้โอ้ยา อืม อืมอืม เอาเข้าไป อย่าให้เสียชื่อนะครับแคท โอ้โหอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับคนขับ ไม่ใช่อยู่ที่รถอย่างเดียวนะครับ นี่ครับดูครับแหมที่แกปล่อยว่างไว้นี่ก็กองก็น่าจะเป็นหินใหญ่นะครับ บรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็ต้อง จับจุดเลยครับตอนนี้ ตรงไหนแข็งตรงไหนเจอหิน ก็ต้อง ระมัดระวังครับงัดเกินไปก็ เดี๋ยวบุ้งกีก็แหกอีกนะครับ แต่ดูแกแล้วก็สไตล์การขับก็แกก็ไม่ค่อย จะสู้สักเท่าไหร่นะพอเจอหินแกก็จะ หลีกเลี่ยงเหมือนกัน เซฟบุ้งกีด้วยนะดูสไตล์แก จะไม่ค่อย ฮึดสู้ จะเลี่ยงก่อนแล้วก็ค่อยมางัดใหม่อีกทีหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้ ที่มีหินเมื่อกี้ ก็จัด ไม่ค่อยเต็มกล่องสักเท่าไหร่นะครับพอดีว่าลงจากที่สูงเกินนะครับเดี๋ยวก็เกิดอันตรายนะครับ ก็บรรทุกก็พอประมาณไว้ก่อน พอดีทางลงมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะ หินเยอะอยู่ ตัวยางแตกยางอะไรครับบรรทุก เกิน ขนาดผมขึ้นมาเมื่อกี้ก็โอ้โหหินทั้งนั้นครับรถ มอเตอร์ไซค์ก็เกือบอาจจะล้มเหมือนกันนะเมื่อกี้ ยางก็ไม่ค่อยติดนะครับ โอ้ หินครับหินใหญ่แน่นอนตรงนี้ ด้านหลังก็ยังดีอยู่นะใบมีด โอ้โห แต่ใครจะมายืนบ่อนี้นะแม่ ต้องทำใจนิดนึงครับ โอ้หินทั้งนั้นครับ ได้ลองบุ้งกีใหม่เลยนะแหม่สุดจัดครับ ดูครับแหม่รอยเชือกใหม่ๆเลย โอเคครับผมก็ขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ 2 ปีก็เหลือทนแล้วนะ